สวัสดีครับ เมลอนก็อายุได้ 19 วันแล้วนะครับ หลังจากวันที่ผมเอาลงรางวันแรกนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับแขนงผมก็ เอาออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับเอาออกให้หมดเลยนะครับ จะเหลือไว้แขนงที่9ถึง11นะครับ ช่วงนี้ต้นก็กำลังจะพุ่งครับ เดี๋ยวผมพามาดูต้น19 วันนะครับ เราต้องคอยพันทุกเช้าครับ นี่นะครับ อันนี้ผมจะต้นนี้ผมจะไว้2แขนงนะครับ จะลองเทสดูว่า อีกแขนงนึงจะให้ลูก ได้สักประมาณ ถึงกิโลหรือเปล่านะครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ เอาไว้2ต้นนะครับ ถ้าอย่างนี้เราก็ออกเลยนะครับ เอาออกให้หมดเลยครับพวก ตาดอกมันก็จะมีตาดอกด้วยครับเอาออกให้หมดเลยครับ ครับเดี๋ยวผมก็ จะไล่ดูเอาออกให้หมดทุกต้นเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้แมลงหวี่ขาวเข้ามากวนเยอะนะครับ ผมก็เลยใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด แล้วก็ ทาด้วยน้ำมันพืชนะครับ ไม่ใช่ดิ น้ำมันหมูครับ ผมก็จะทาด้วยน้ำมันหมูนะครับ ซื้อมาถุงละ20 บาทครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาทาเลยครับ ป้องกันแมลงหวี่ขาวครับ ป้องกันได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ พอเขาเห็นเหลืองๆปุ๊บเขาก็จะบินมาติดครับ บินมาเกาะ เกาะก็ปีกเขาจะติดน้ำมันหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวเล็กมากครับ มองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ มาดูน้ำกันนะครับ ในราง โอเค รากก็ขาวชั่วเลยนะครับ แข็งแรง ดูรังนี้บ้าง โอเคเหมือนกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอ ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ จนกว่า เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ